และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับน้องๆตัวแทนแชมป์จากเวทีกรุงเทพมหานครค่ะกับน้องๆวงเบอร์เกอร์แบนด์
ตราบใดที่บทเพลงข้างในหัวใจยังไม่ดับ
ถามความรู้สึกดีกว่าว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่จะได้ขึ้นมาเล่นบนเวทีกับพวกพี่ๆวงคาราบาวล่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็รู้สึกดีที่มีโอกาสที่ได้มาเล่นเวทีนี้ครับ
ซ้อมกันมานานไหม
ก็เป็นเดือนเดือนครับ เพื่องานนี้เลยครับ มีโอกาสทั้งทีต้องเต็มที่ครับ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมจากแบบวันนั้นจนถึงเนี่ยวันนี้ไปเสริมหล่อไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ไปเสริมเรื่องความเนียบของเพลงมากกว่าครับ
อ่าฮะทำยังไงบ้างทำไงบ้าง
ก็ต้องแกะให้เป๊ะครับ เพราะว่าต้องเล่นให้คือพี่เขามาร้องเราต้องเป๊ะครับเต็มที่อย่างเดียวครับผม
ค่ะอ่ะคนนี้ล่ะเตรียมตัวไงมาบ้าง
ก็วันนี้ก็ช่วยกันดูตัวเองว่าอ่าแต่ละคนเป็นยังไงยังไงก็แบบทำมาให้ดีที่สุดอะครับ เพื่อจะได้เล่นให้น้าแอดร้อง <laughs> ก็เต็มที่แล้วครับ
แล้วเราใช้เพลงไหนร้องกับพี่แอด
กัญชาครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงกัญชา
ที่เลือกมาคือตอนน้าแอดร้องแบบมันดูมีพลังเวลาน้าแอดร้องอะครับ แล้วก็มันเป็นเพลงที่แบบเกี่ยวกับยาเสพติดก็ไม่อยากให้พวกเยาวชนไปลองอะไรอย่างนี้
อืมอ่ะให้พูดถึงโครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตปีที่สี่ปีนี้หน่อย
ดีใจครับที่ได้เข้ามาร้องกับพี่ๆวงคาราบาวครับ ก็มันเป็นโอกาสที่ที่ดีที่ไม่รู้จะบอกไงครับ ก็
เป็นโอกาสที่
เป็น
จำไม่ลืมนะ
เนาะ
เพราะฉะนั้นอยากจะรู้ฝีไม้ลายมือของน้องๆวงนี้ต้องคอยติดตามดูแล้วกันนะคะขอบคุณน้องๆวงเบอร์เกอร์แบร์
ขาเจ้ายางยำไป ลัดลอสมทุ่มพุ่มไม้ตะเวนภัยให้ความคุ้มครอง ดูแลสารทุกสารสัตว์ในป่าลกชัดลำห้วยลำคลอง ขาแข้งเหมือนดังขาน้องสองขาเจ้ายังนำความร่มเช่นสืบนาคาเสถียรเป็นบทเรียนข้าราชการไทย ถือประโยชน์ของชาติเป็นใหญ่ถึงตัวจะตายไม่เสียดายชีวาขอให้ช่วยกันโบกมือหน่อยครับเร็ว สืบนาคาเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้า รักษาพงไพรจังหวัดอุทัยนะห้วยขาแข้ง เช้าวันที่หนึ่งกันยาในราวป่าเสียงปืนกึกก้อง หยาดนี้เพื่อนน้ำตานอง จากข่าวร้ายกลางป่าอุทัย วิญญาณเจ้าจงรับรู้คนที่ยังอยู่ยังยืนหยัดต่อไป สืบเอ่ยหลับให้สบายเจ้าจากโลกไป มิได้สูญเปล่า สืบเอ่ยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า สืบเอ่ยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า สืบเอ่ยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้า คราบท้องฟ้ายังดูสดใส สุดส่วนของขอบฟ้ากว้างไกล ไม่มีวันใด มืดมิดสนิทนา คราบรอยยิ้มยังแต้มเติมตามใบหน้า กินกัญชาลอยมาแต่ไกล ชั่วชีวิตคิดสั้นทำไมเสพสิ่งจูงใจ ให้ร้ายแก่ตัวเราเอง จดจำไว้ในความทรงจำความบอบช้ำของตัวเราเองล่วงถลำกำกืนฤทธิยาปรารถนา สรรสร้างสิ่งใดใจ จะจำไหมในความเลื่อนลอยจิตเสื่อมถอยน้อยคนเห็นใจหมดเรี่ยวแรงท้อใจท้อกายท้อถอยไป ถอยหลังเข้าครองครอง ขอเสียงปรบมือให้น้องจีนหน่อยแล้ว จดจำไว้ในความทรงจำความบอบช้ำของตัวเราเองลวงถลำกำกืนฤทธิยาปรารถนา สรรสร้างสิ่งใด เจ็บจำไหมในความเลื่อนลอยที่เสื่อมถอยน้อยคนเห็นใจมันเรี่ยวแรงท้อใจท้อกายท้อถอยไป ถอยหลังเข้าคลอง ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่แอดคาราบาวหน่อยครับ คราบรอยยิ้มยังตามเติมตามใบหน้า สูบกัญชาหลอกหลอนจิตใจ ชั่วชีวิตคิดสั้นทำไม เส้นทางสุดท้าย นอนตาย ตายต้นกัญชา ขอเสียงให้พี่แอดคาราบาวอีกรอบหนึ่งนะครับ วู้ วู้ กำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่มันมืดมนเพื่อจะค้นหาตัวเอง มันจะไกลหรือไกลในความมืดมิดไม่เห็นใครสองเท้ายังคงก้าวไปจะเหนื่อยสักแค่ไหน ไม่รู้แต่หัวใจยังคงเต้นอยู่ ถึงแม้เส้นทางจะมืดมนก้าวไปบางทีมันสับสนแต่จะทำให้ได้รู้ บนทางที่มันมืดมนมีเสียงเสียงหนึ่งอยู่ข้างในซึ่งมันเป็นเสียงของหัวใจ เสียงนี้เป็นดังบทเพลงและเป็นพลังในร่างกายที่ให้ฉันก้าวต่อไปอีกไกลสักแค่ไหน ไม่รู้แต่หัวใจยังคงเต้นอยู่ เต้นเป็นจังหวะให้ก้าวเดินก้าวบนเส้นทางที่เผชิญที่เราไม่เคยเรียนรู้ ตราบใดที่บทเพลงข้างในหัวใจยังไม่ดับลง ชีวิตเรายังคงต้องเดินต่อไป ต้องออกไปเรียนรู้ให้ถึงจนวันสุดท้าย พรุ่งนี้อาจไม่หายใจเก็บเรื่องราวให้มากมายก่อนบทเพลง จะไม่บรรเลงอีกแล้ว ตราบใดที่บทเพลงข้างในหัวใจยังไม่ดับลง ชีวิตเรายังคงต้องเดินต่อไป ต้องออกไปเรียนรู้ให้ถึงจนวันสุดท้าย พรุ่งนี้อาจไม่หายใจเก็บเรื่องราวให้มากมายก่อนบท เพลง ฉันไม่บรรเลงอีกแล้ว ขอบคุณครับ
ขอบคุณเบอร์เกอร์แบนครับ